สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี FC ที่น่ารักทุกทุกท่านเนาะตอนนี้ก็
โกอะไรก็ชำนาญนะเนี่ย
ผมก็ได้ทำการ ก่อ นะฮะด้านนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ งานก่อคือสำเร็จนะฮะ FC ตอนนี้ก็มาลุยงานฉาบนะฮะก็จะฉาบแค่ด้านใน
อือฮึ
นะฮะ
ไอ้ตัวนั้นมันหมดระบบเกียง
นี่
เกียงมันมีอยู่
เกียงอันนึงอยู่นู้น
เหรอ
อยู่ต้นเสา ไอเดียอยู่ไหนเนาะ
รถไฟฟ้าน่าจะมาจอดตรงนี้นะ
เหรอ
ขี้เกียจเดินมากเลย
อืม
ใช่ผมว่าไม่ต้องก็ได้ละเดี๋ยวดูเฉยๆก็ได้ ว่าจะไปขึ้นปูนช่วยนะพี่แต่ว่า เกียงเรามีน้อยเนาะ
อืม
เราต้องซื้อสัก10 อันนี่รอบหน้า
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่เนาะ
ใช่มันน้อยเกินมันไม่คู่คน
ไม่ต้อง
เนี่ยผมอยากทำใจแทบขาดเนี่ย
เอาไปทำไป
ไม่มันไม่คู่กันมันแย่งกันไม่ดีหรอก
ไปทำไปนะลุงนี่ให้ช่างในขึ้นมันจะถึงจะเร็ว
ผมให้ขึ้นเหรอ
ใช่ ใช่
ลุงนี่เหนื่อยหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่เหนื่อยก็ทำต่อก่อนนะ
ลุงนี่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเนาะ
เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวผมไป รับช่วงต่อก็ได้
อืม
นี่สิ แต่ว่าผมทำเนี่ยผมจะแบบทำ
นี่ปูนได้ที่เนี่ยแจ๋วเลยโกกไลนี่แจ๋ว
โอ้ตัวนี้มัน
นะเดี๋ยวผมก็
หนักนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ตรงนี้ไป ช่วยตักปูนก็ได้เนาะให้ในโพธิขึ้นนะฮะ นี่แจ๋วโกกไลนั่นแหละโอ้โหแจ๋วเลยปาดมาด้านข้างด้วย ปาดขึ้นแล้วก็ปาดข้างๆ
ผมทำเนี่ยเร็วเลย
ใช่ แจ๋วปาดไปปาดมา แจ๋วนั่นแหละมันก็ปูนมันก็เนื้อมันก็จะเสมอกันหน้ามันนะ นั่นแล้วโอ้โหในบทที่เร็วมากเลยนะฮะ FC เร็วมากเลยเร็วเนาะไม่ใช่เร็วนะฮะ FC ทุกท่านเนาะ นะครับก็เน้นย้ำเนาะคอนเทนต์ของพวกเรานะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่คอกหมูนะฮะ FC เนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันนะครับผม
เหมือน FC จะเบื่อแล้วนะ
นะ เหมือน FC จะเบื่อนะ FC ไม่อยากจะดูคอกหมูนะฮะ FC
โอ้ตัวนี้มันเกี่ยวตัวนี้ไม่ได้อะ
นะ
มันติดปูน
ได้
เห็นไหมมันปาดมันติด
ตัวนั้นแจ๋วเลย
แล้วเอาลองมาเปลี่ยนกันดูดิเฮ้ย
ผมไม่ถนัด
<laughs>
นะ เห็นไหมมันไม่ได้ตัวนี้นะ มันติดนะ
มันติดเนาะ
ใช่ต้องตัวโกโกไลนะมันดี
ไม่ใช่
เห็นไหมเนี่ยมันติด มันบ่ไปเอาไปเอาตัวนั้นไป
ตัวไหนอีกตัวนั้นก็คือเก่าแหล้วตัวนั้นก็
นี่ตัวที่แต่งตัวนี้จะไม่ได้แต่ง
ตัวแต่งนะอันนี้นะ
คนละอันตัวนั้นมันสวยอย่างนี้
ตัวแต่งละอันนี้นะตัวนั้นบ่ได้แต่ง โอ้ยค่อยแต่งตัวเดียวนึงเนาะ นี่นะฮะพี่น้อง
ตั้งนานครึ่งวันยังไม่ได้ถึงไหนเลย
เนาะ นี่มันต้องเจอผมแล้วนี่ เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเนาะวันนี้เนาะ
ใช่
มาผม รอสิ
นะ
รอดูผมขึ้นดิ
ต้องพงดีกว่าเนาะ
รอดูผมขึ้นนะ
เฮ้ย เฮ้ย เร็วดีนี่หว่า เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ย มันเก่งเกินยังพงนี่ โอ้ยอ่ะ เฮ้ย โอ้แจ๋ว ยังพงได้อยู่นะ โอ้นั่นน่ะ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ยจริงๆช่างพงนี่คือสุดยอดนะปรมาจารย์นะสิ จริงๆน่าจะเป็น
ทำท่าเนาะของเจ้านี่เนาะ
จริงๆน่าจะควรเป็นโคตรปรมาจารย์นะ FC นะในการ ก่อเนาะ นะครับ
ในการก่อบ่
นะก่อร่างสร้างตน แต่โกกไลก็จะเป็นรองเนาะส่วนผมเป็น วิศวะดีกว่า คุมงาน
ไม่วิศวะก็เป็นทุกอย่างนะ
นะ เป็นไงโกกไล ใช้ดีไหมเกียงตัวนี้
ไม่ดีเลย
เหรอ
ใช่แต่ว่ายอมเอาตัวดีให้คนอื่นทำ
อ๋อ โอ้ยช่างพงทำเร็วเนาะ เป็นไงช่างพง
ก้อนหินไม่รู้อยู่ไหน
วันหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ยเราสองครึ่งวันแล้วยังไม่ถึงไหนเลยนี่ โอ้อะไรก็ทำปิ่นเนาะ
เอา
เฮ้ยอุตส่าห์ชม
พี่นายปูนเมื่อไหร่พี่นาย
ปุ๊บ ฮะ
ปูนเมื่อไหร่
ผมว่าผมจะไปทำ
ปูนมดจะบอกให้
ใช่ ตักปูนให้หน่อย
ปูนหมดเลยสิเดี๋ยวผมไปตักปูนเนาะ
ผมว่าผมจะไปทำ ประตูอยู่
เดี๋ยวผมไปทำให้ก็ได้ประตู ให้ผมมาฉาบเลยวะ รับรองประตูผมทำไม่เหมือนใครแน่นอน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ฉาบไม่ได้นะด้านในนะ FC เดี๋ยวหมูมันถูเนาะ
มันจะเป็นแผลวะและเป็นโรค
แมนเป็นแผลเป็นโรคนะฮะ เราต้องฉาบนะฮะ FC แต่ว่าหมูผมมันแสนรู้นะฮะ ตอนนี้ทางแม่มาต่อยก็ไปดูหมูอยู่นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ เพราะว่าคอกมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อืม ทำไมไม่เอาใส่หัวเลย
เดี๋ยว กำลังก็บอก โอ้ช่างพงสู้โกโกไลมันเนียนกว่าเนาะ โกโกไลมันทำดีได้ไหนนะ
เหรอ
ใช่ผมไม่อยากชมเยอะนะแบบกลัวช่างพงอายนะ
อืม
เดี๋ยวเลย
โกโกไลเขาทำดีมากเลยนะ FC เดี๋ยวผมจะพาดูความเนียน ระหว่างของช่างพงกับของโกโกไลนะ คือถ้าเห็นนี่คือ ต่างกันเยอะเลยนะ FC ฟ้ากับเหวเลยนะ
เหรอ
สังเกตดูของช่างพง สังเกตดูใน FC คือแบบ
ไม่เนียนบ่
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน ส่วนมาดูของโกโกไลเป็นไง
อืม
มันเนียนนะ FC
ก็ยังไม่เนียนเหมือนเดิม
มัน
โอ้แจ๋ว
เป็นที่เกียงเนาะ
นะแจ๋วนะ FC
มันเป็นที่เกียง เกียงตัวนี้มันไม่ค่อยดีมันเลยออกเรียบๆตำหนิมันเรียบ
นี่เห็นไหม นี่นะช่างพงก็ เป็นไงครับพง ปวดแขนดีไหม
อืม
ทำแบบผมกันแล้ว
เอาทำนี่แหละ ทำแบบเจ้ามันต้องเร็วๆเออทำแบบเจ้ามันจะไม่พอ
ปูนเจ้ามันไม่พอเด้ ยังไงมันก็ไม่พอเลยอีกสอบหนึ่งนะ
อย่าบัง FC ค่อยหลาย
เหรอ
FC ค่อยมันมองไม่เห็นนะ พอสองกระสอบ
นี่สิอ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ไปดูค่อยหน่อยครับ12 นาทีแล้วบ่
น่าจะเกินแล้วนะ
8 นาทีแล้วบ่
โอเค จบเลย
ครับผมคลิปนี้ประมาณน้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC